สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BJPP Fishing นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการผูกลูกหมุนแบบโปร 2 แบบนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าแต่ละแบบจะเป็นยังไงนะครับ แบบที่1นะครับ ให้นำปลายสายเสียบเข้าไปในห่วงลูกหมุนนะครับ แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไป2ครั้งนะครับทำให้เป็นห่วงแบบนี้นะฮะ จัดห่วงให้ดีนะครับ นำนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะครับ จับสายข้างล่างไว้ นิ้วกลางเสียบเข้าไปในห่วงอย่างนี้นะครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับปลายสายอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้นำปลายสายพันรอบห่วงนะครับ 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ 5 รอบ 6 รอบ 7 รอบ 7 รอบพอแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้จับตรงที่เราพันเอาไว้นะครับ ปล่อยสายนะครับ จากนั้นให้นำปลายสายเสียบเข้าไปในรูในห่วงนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงสายเมนนะครับ ให้ห่วงมันรูดลงมาให้มันรัด นี่นะฮะ ถ้าเรียงตัวไม่สวยงามนะครับ ให้ดึงปลายสายให้แน่นนะครับ แล้วดึงสายเมน ดึงปลายสาย ดึงสายเมนนะครับ ดึงปลายสาย ดึงสายเมนนะครับ ก็จะได้ละ เราก็นำกรรไกรตัดเล็บนะครับ มาตัดปลายสายออกนะครับ นี่นะฮะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ แบบที่2นะครับ ให้นำปลายสายครับ เสียบเข้าไปในห่วงลูกหมุนนะครับ แบบนี้นะครับ จับเอาไว้นะครับ จากนั้นนำสายด้านบนนะครับ พันรอบนิ้วกลางหักกลับมาแบบนี้นะครับ นะฮะ เป็นเลข8นะครับ จากนั้นนำปลายสายพันรอบ 1 2 3 4 5 6 สัก7รอบนะครับ ได้แบบนี้นะครับ ปล่อยนิ้วกลางออกจากห่วง แล้วก็นำสายปลายสายนะครับ มาเสียบเข้าไปในห่วง แบบนี้นะครับ จากนั้นจับทั้งปลายสายกับสายเมนไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึง นี่นะฮะ ดึงมันก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงเลย ดึงสายเมนนะครับ ดึงสายเมนนะครับ ถ้ายังรัดไม่แน่นเราก็ดึงปลายสายนะครับ ดึงสายเมน นะครับ ใช้คีม ช่วยดึงด้วยก็ได้นะครับ นี่นะฮะ มันจะได้แน่นๆนะครับ เมื่อแน่นแล้วนะครับ เราก็นำกรรไกรตัดเล็บนะครับ มาตัดปลายสายออก สวยงามนะครับ และแข็งแรงนะครับ